ไม่มีใครยอมใครกันแน่นอน ตลาด SUV PPV ในบ้านเรา หลังจากที่ ISUZU MU-X มีการประกาศว่าจะมีการ Minor Change ในรุ่นปี 2025 นี้ ซึ่งตามหลังเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner ไม่ถึง 100 คันสำหรับยอดขายรถยนต์ SUV PPV ในบ้านเรา สำหรับสาวก Isuzu แล้วครับ คงต้องอดใจรออีกนิดนึงนะครับ ไม่นานเกินรอสำหรับรุ่น Minor Change ของ ISUZU MU-X ในปี 2025 นี้นะครับ วันนี้เรามีภาพทีเซอร์แบบลางๆนะครับ คาดการณ์ว่าหน้าตายังจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยได้มาเพิ่มแน่นอนนะครับ อย่างที่ทุกคนเรียกร้องไปนะครับ เหมือนกับที่มีการจำหน่ายยังต่างประเทศนะครับ ลองมาชมกันว่าทุกคนจะชอบไหมนะครับสำหรับภาพทีเซอร์ของตัว ISUZU MU-X ใน Model Year ปี 2025 นี้นะครับ ไม่นานเกินรอนะครับสำหรับตัว MU-X รุ่น Minor Change นะครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ ก็อย่างที่จำหน่ายยังต่างประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะครับ กล้องบันทึกวิดีโอ รวมไปถึงตัวแท่นชาร์จแบบไร้สายนะครับ และอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้หน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว เหมือนกับตัวที่ขายยังต่างประเทศนะครับ เหมือนตัว D-Max ที่เปิดตัวที่มาเลเซียไปนะครับ ซึ่งกล้องรอบคันเนี่ยน่าจะมาใน MU-X ก่อน D-Max นะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นต้องดูว่าในบ้านเราจะได้ใช้ไหมสำหรับตัวกล้องรอบคันของ Isuzu นี้นะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ แต่ว่าในภาพทีเซอร์นะ ก็มีการเห็นอยู่นะว่าเป็นเลนส์กล้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูว่ามันจะใช่ตัวที่จะมีการเปิดตัวในบ้านเราไหมสำหรับออปชันนะครับซึ่งออปชันนี้นะยังต่างประเทศเขามีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะครับ แท่นชาร์จแบบไร้สายกล้องบันทึกวิดีโอนะครับ รวมไปถึงระบบดึงพวงมาลัยกลับนะครับ เมื่อรถออกนอกเลน รวมไปถึงไฟ เวลาเราเปิดประตูเนี้ยมันก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับ แล้วก็ยังรับรองการเชื่อมต่อนะแบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ อย่างที่บอกไปเราอาจจะได้ตัวหน้าจอ 10.1 นิ้วมาก็เป็นไปได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ ISUZU MU-X ปี 2025 นี้ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง 360 องศานะครับสำหรับตัว ISUZU MU-X นะครับในตัว Minor Change นะครับ จะมาก่อน D-Max หรือไม่นะ ต้องมาลุ้นกันว่าบ้านเราจะได้ใช้ตอนไหนนะครับสำหรับตัวกล้องรอบคันก็ถือว่ากักไหมสำหรับในบ้านเราเองก็ถือว่าออปชันนี้นะยังไม่มีมาให้แต่ยังต่างประเทศมีการเปิดจำหน่ายแล้วก็มีออปชันอย่างที่กล่าวมาให้เรียบร้อยนะ ในวันที่ ใกล้จะถึงวันนะครับ เขาจะมีการปล่อยภาพทีเซอร์แบบเริ่มเห็นเค้าโครงที่ชัดเจนมากขึ้น และวันที่ 12 นะจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับรุ่น Minor Change นะสำหรับ Isuzu Mu-X ปี 2025 นะครับ แฟนๆ Isuzu นะ คิดเห็นยังไงนะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่า เราจะได้ใช้ไหมออปชันที่มีขายอย่างต่างประเทศ ไม่ใช่ออปชันใหม่นะครับ เป็นออปชันที่เขาขายไปแล้วอย่างต่างประเทศ แต่บ้านเรายังไม่ได้ใช้นะสำหรับตัวที่กล่าวไปทั้งกล้องรอบคัน กล้องบันทึกวิดีโอนะครับแท่นชาร์จแบบไร้สายนะ หน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ ไฟส่องสว่างนะ เวลาเราเปิดประตูนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะที่มีการเพิ่มเติมมาให้นะครับ มาดูกันว่า Isuzu นะจะใส่มาให้คนไทยได้ใช้ไหมสำหรับออปชันที่เขาขายอย่างต่างประเทศทั้งที่รถก็ผลิตในบ้านเรานะ ในส่วนของตัวราคานะครับ อันนี้ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนไหมนะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 ลิตรเหมือนเดิม ในส่วนตัว 1.9 นะครับ มาลุ้นกันว่าเขาจะใส่ตัวที่ขายอย่างต่างประเทศมาให้ไหมตัว 164 แรงม้านะครับ 360 นิวตันเมตรนั้น ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมองว่า 1.9 มีพละกำลังเพียงพอเหรือที่จะใส่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมาให้ก็ถือว่าในต่างประเทศเขาก็มีนะสำหรับตัว 1.9 นะครับ พละกำลัง 164 แรงม้านะ แล้วก็ที่จีนนะครับ 1.9 นะ 170 แรงม้านะครับ แต่บ้านเราแค่ 1.9 นะ 150 แรงม้านะ แต่ถ้ามีการปรับจูนนะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะสำหรับเครื่องยนต์ของ Isuzu เองนะครับ ในส่วนใครที่รอตัว Mild Hybrid นะ แล้วก็ตัว MHEV นะ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีการผลิตนะ ก็มีเฉพาะรถต้นแบบออกมานะครับสำหรับตัวนี้นะ อาจจะมีการเอามาทดสอบนะในช่วงปลายโมเดลทั้งตัว D-Max แล้วก็ตัว Mu-X นะครับ เราอาจจะได้เห็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาร่วมทำงานกับตัวเครื่องยนต์นะครับสำหรับสาวก Isuzu แล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับตัว Mu-X นะในปี 2025 นะครับ ที่จะมีการปรับเปลี่ยน ภายนอกภายในใหม่ไหมนะ ต้องมาลุ้นกันดูนะ ซึ่งภาพทีเซอร์ก็ออกมาเยอะมากนะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ก็มีแค่ไฟนะครับ อย่างที่บอกไปนะ วันที่ 12 นี้เราจะได้เห็นตัวจริงแล้วนะ ออปชั่นนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะใส่มาให้คนไทยได้ใช้ไหมนะ เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาก็ได้ใช้ไปแล้วนะ ออปชั่นที่คนไทยอยากที่จะได้เหลือเกินนะสำหรับออปชั่นเหมือนกับตัวที่ส่งออกนะครับ ก็ถือว่า Isuzu ดูถูกคนไทยไหม ก็ต้องมาติดตามกันดูวันที่ 12 นี้ ออปชั่น กล้อง แท่นชาร์จ เครื่องบันทึกวิดีโอ ระบบความปลอดภัยจะอัปเกรดมาให้ไหม ราคาจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เครื่องยนต์นะครับเป็น Euro 5 แล้วนะ ก็ยังมีค้างสต็อกอยู่แต่รุ่นใหม่นะก็จะเป็น Euro 5 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 1.9 กับ 3.0 ลิตร ยังเป็นเครื่องยนต์ของ D-Max แล้วก็ Isuzu Mu-X อยู่เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่รอเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรอไปก่อนนะว่า Isuzu จะทำไหม แต่ว่าโดยรวมนะเขาน่าจะยังไม่มีเครื่อง 2.2 นะ น่าจะหันไปทำตัวรถยนต์พลังงานทดแทนหรือว่า EV นะครับ แล้วก็ตัว Plug-in Hybrid หรือว่าตัว Hybrid นะครับ รวมไปถึงตัว MHEV นะ อย่างที่เขาเอารถต้นแบบมาโชว์นะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการพรีวิว Isuzu MU-X Model Year ปี 2025 นะครับ รุ่น Minor Change นะครับ 12 นี้นะ ได้เห็นตัวจริงคันจริงแน่นอน ส่วนออปชันนะครับ ต้องไปลุ้นเอาว่า เราจะได้ใช้ไหมสำหรับออปชันที่มีจำหน่ายอย่างต่างประเทศนะครับ ว่าบ้านเราจะมีไหมประเทศนะครับ จะเหมือนกันไหมนะที่ขายในบ้านเราทั้งที่ผลิตที่บ้านเรานะครับออปชันก็ต่างกันราคายังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปรับแล้วหลังจากที่เปลี่ยน Euro 4 มาเป็น Euro 5 แล้ว Minor Change รอบนี้จะปรับราคาที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่า ราคาออปชั่นประมาณไหนที่ทุกคนอยากได้ครับผม